ผ้าซิ่นอีกผืนหนึ่งที่ถือเป็นหนึ่งในห้านางพญาผ้าซิ่นล้านนา คือซิ่นน้ำปาดฟากท่า ที่ถือกำเนิดในอำเภอน้ำปาดและอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งเดิมคนน้ำปาดและฟากท่ามีถิ่นฐานอยู่ในประเทศลาว ต่อมามีการย้ายมาตั้งรกรากในอำเภอน้ำปาดและอำเภอฟากท่า ทำให้ซิ่นน้ำปาดฟากท่ามีกลิ่นอายของผ้าลาว ด้วยเทคนิคการมัดหมี่ ผสมการเกาะล้วงแบบลื้อ และการจกแบบล้านนา อีกทั้งมีการประดับตกแต่งด้วยโลหะ จึงเป็นการผสมผสานเทคนิคการทอผ้าที่หลากหลายและสวยงาม และยังแสดงถึงความสามารถทางศิลปะในการทอผ้าชั้นเลิศด้วยค่ะ ส่วนเสื้อที่คนน้ำปาดฟากท่าใส่ จะเป็นเสื้อปัดหรือเสื้อป้าย ซึ่งปักตกแต่งบริเวณสาบเสื้อด้วยไหมหรือโลหะ เสื้อปัดจะไม่มีกระดุม แต่จะป้ายเฉียงมาผูกไว้ด้านข้าง ชายเสื้อยกลอยทั้งสองข้าง